กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมไซนะครับก็วันนี้นะครับเราจะมาเล่นตัวละครสี่ขวดเลือดในด่านเยลดูซ่ากันนั่นเองครับผมแต่ว่าก่อนอื่นก่อนใดนะครับผมจะบอกถึงเทคนิคที่ผมใช้กับน้องควายก่อนเนาะก็คือผมจะเก็บลูกไฟอันนี้ครับจากนั้นก็จะหลบลูกสองลูกสาม แค่นี้ครับสำหรับเทคนิคอืมโอเคนะครับพูดอธิบายต่อเนาะพอดีเทคนิคมันไวไงก็เลยต้องคั่นนะครับก็ที่ผมเริ่มคิดจะทำคอนเทนต์นี้น่ะเป็นเพราะว่าผมเห็นไอ้น้องควายเนี่ยเป็นสี่ขวดเลือดใช่ป่ะแล้วก็ติด top ด่านนี้พอดีเลยนะครับซึ่ง อ่าทำไมต้องเป็นเยลดูซ่าอ่าพอดพอดพอด อ่าสวัสดีครับวันนี้ผม ZainX หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับวันนี้ผมจะมาบอกเนาะว่าทำไมด่านนี้มันถึงพิเศษทำไมถึงเล่นสี่ขวดเลือดได้นะครับ อธิบายอย่างนี้ครับทุกคนสังเกตนะครับว่าการไปจากขวดเลือดไม่มีขวดเลือดสู่ขวดเลือดขวดที่หนึ่งเนี่ยใช้เวลาสี่สิบวิขวดเลือดขวดที่หนึ่งไปขวดเลือดขวดที่สองเนี่ยห่างกันประมาณสี่สิบวินะครับเทียบจาก เอ่อ ratio ของไอตัวน้องควายเนาะแต่นะครับน้องควายใช้เวลาจากขวดเลือดขวดที่สองไปขวดที่สามมากถึงหนึ่งนาทีครับนั่นหมายความว่าน้องใช้เวลาเก็บขวดเลือดขวดที่สามเนี่ย นานมากนะครับแล้วก็น้องเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ อีกสี่สิบวินาทีนะครับในการไปเก็บขวดเลือดขวดที่สามไปสี่เนาะนั่นหมายความว่าอะไรครับด่านนี้บิวมันแปลกนั่นเองครับผมคือด่านเนี่ยตอนแรกอะผมเข้าใจว่ามันเป็นด่านระยะสั้นนะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยด่านนี้ไม่ใช่ด่านระยะสั้นนะครับทุกคนด่านนี้มันเป็นด่านจัดขวดเลือดแปลกเนาะคือขวดเลือดขวดที่หนึ่งติดกับขวดเลือดขวดที่สองแต่ขวดเลือดขวดที่สองห่างกับขวดเลือดขวดที่สามแบบหนึ่งล้านกิโลเมตรนะครับทุกคนอืม พอทีนี้นะครับขวดเลือดขวดที่สามกับสี่มันก็อยู่ติดกันมากนะครับอืมนั่นหมายความว่าอะไรครับนั่นหมายความว่าตัวละครไกลๆอย่างน้องควายหรือว่าวิปปิ้งครีมหรือตัวละครที่จะตามมาต่อไปนี้น่ะ มันเป็นตัวละครที่สามารถไปเก็บขวดที่สามได้ easy อยู่แล้วนะครับแล้วมันก็ไปเก็บขวดที่สี่ได้แบบง่ายๆเลยเนาะเพราะว่าขวดเลือดขวดที่สามเนี่ย มันติดกับขวดที่สี่ไงทุกคนอืมถ้าเป็นด่านอื่นคือมันจะเล่นแบบนี้ไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าด่านอื่นเนี่ย ระยะขวดเลือดมันห่างกันแบบ ป่าป่าไปปลายมันห่างกันแบบพอๆกันแต่ว่าด่านนี้คือหนึ่งติดสอง สามติดสี่นะครับแต่สองกับสามนี่คือห่างกันคนละโลกเลยนะครับผม ก็นั่นแหละครับทำให้ด่านนี้มี meta ที่แปลกแล้วก็อะไรมากพอสมควรเลยเนาะทุกคน ก็นั่นแหละนะครับเหตุผลที่ตัวละครหลายๆตัวตายจากไปในด่านนี้นั่นเองนะครับเพราะว่าด่านนี้มันจัดขวดเลือดแปลกมากเนาะจริงๆเรื่องระยะทางโดยรวมเนี่ย เท่ากับด่านอื่นๆเลยนะไม่ใช่ด่านที่ระยะสั้นจนน่าเกลียดอะไรนะครับแต่ว่าการจัดขวดเลือดมันน่าเกลียดก็แค่นั้นเองนะครับ โอเคเข้าเรื่องเนาะเรามาเริ่มกันจากเซตน้องควายกันนะครับสังเกตว่าตอนนั้นเนี่ยตอนแรกๆเลยตอนเปิดคลิปเนี่ยเห็นไหมผมพูดถึงทักษะเลยเนาะ ก็นั่นแหละนะครับให้ทำตามที่ผมทำนะเพราะว่า ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขาใช้เทคนิคอย่างนี้ไหมนะครับเพราะเทคนิคนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยว่าผมคิดเองอีกแล้วนะครับผมอืม ผมคิดเองนะถ้าเล่นปกติคือยังไงก็ไม่ไม่ไหวแน่นอนนะครับใช้อันติครั้งท้ายไม่ทันเนาะผมก็เลย คิดเซตตามนั้นนะครับทุกคนถ้าเกิดทำตามผมที่ผมบอกตอนนั้นแล้วก็ทุกอย่างออกมาเป็นเหมือนที่ผมเล่นเนี่ยคุณก็สามารถเล่นเซตนี้ได้นะครับทุกคนก็ ด่านนี้คือด่านสุดท้ายเนาะที่เหนี่ยวรั้งน้องควายไว้นะครับเออน้องควายนี่คืออึดถึกทนมากนะครับเป็นตัวละครที่ ถึงตอนตอนนี้จะไม่เก่งแต่ก็มีเป็นตัวละครที่แบบ use ไม่ได้หายไปไหนไกลเนาะ อ่าเห็นไหมอ่าดูนะครับ ยื้อดีๆนะ เนี่ยถ้าคุณยื้อมาดีมากพอแล้วทำตามผมทุกอย่างเนี่ย คุณจะสามารถ เล่น ulti ครั้งท้ายได้แบบที่ผมทำเลยนะครับ แล้วก็เรียกผัดสองมาเนาะซึ่งผัดสองตัวเดียวที่จะเหมาะกับ ในสถานการณ์แบบนี้สี่ขวดเลือดแบบนี้ก็มีแค่น้องสตรอเบอรี่สติ๊กเท่านั้นที่เป็นตัวละครตัวใหม่นะครับทุกคน เออใช่ครับผมผมทุ่มผมทุ่มตังค์มาปั้นมานะครับเออน่าจะคุ้มแหละนะครับเออมันรีดคอนเทนต์ได้เนาะเออตัวนี้ แหมอะไรของกูวะเนี่ยก็ <laughs> ผมหวังว่าพญาวานจะไม่ใช่ตัวละครศูนย์ขวดเลือดนะเออเพราะว่าถ้าพญาวานทำหน้าที่เหมือนสตรอเบอรี่ได้เป๊ะๆเนี่ย ไอ้กูเสียเพชรฟรีนะกูกูแค้นจริงไอ้กูพูดตรงๆเลยขอขอโทษครับขอโทษครับ เมื่อกี้ตอนไปตัดผมน่าจะเบลอร์นะครับ แต่ว่าเอาง่ายก็คือไอไอสอกับไอหอนะครับ <laughs> ไม่ไม่ดีนะเออเราเริ่มอันนั้นบ้างดีกว่านะครับ เดี๋ยวมันจะไม่ดีเนาะอืม ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ulti ท้ายแบบง่ายมากเนาะเนี่ยแทบไม่ต้องยื้อเลยนะครับ แต่ว่ายื้อหน่อยก็ได้นะ มันแอบเสียวๆนะครับ แต่ว่า มันก็ ulti ก่อนเลือดหมดนั่นแหละนะครับ อืมสตรอเบอรี่สติ๊กก็เป็นตัวละครตัวเดียวที่เป็นจังหวะนี้นะครับ ทุกคนคือจังหวะผัดสองศูนย์ขวดเลือดนั่นเองนะครับผม ก็มาดูกันครับว่าจบเท่าไหร่นะ อืม จบประมาณสาม ห่างกับเซตสูงสุด สามสิบเจ็ด ล้านครับ ถือว่าเก่งมากๆนะ ถึงแม้ rank จะ B บวกก็เถอะแต่อย่าลืมไงว่าเคปสตรอเบอรี่มันโกงเกินไป โอเคนะครับ ถ้าเกิดเป็นผมเนี่ย ก็ไม่จบที่คลิป ไม่จบที่แบบเซตเซตเดียวอยู่แล้วเนาะ เออ เดี๋ยวมันจะแบบ เอ๊ะคลิปสี่นาทีมันจะสั้นไปเปล่าว่า ก็เลยแบบ ไปหามานะครับ ก็ผมได้มาอีกสองตัวนะครับ อืม เซตนี้นะ จะเป็นตัวละครสี่ขวดเลือดแบบธรรมชาติเลยนะครับ ถูกเกิดมาเพื่อเป็นสี่ขวดเลือดนั่นเองเนาะ ก็มาอยู่กับตัวละครล่าสุดที่เป็นสี่ขวดเลือดนะครับ อย่าง น้องวิปปิ้งครีมนะครับ เอ๊ะ วิปปิ้งครีมกับควายอันไหนมาก่อนวะ เออ ไม่รู้นะครับ น่าจะวิปปิ้งครีมมาล่าสุดมั้งนะครับ ในจังหวะนี้นะ ก็ วิปปิ้งครีมนะครับ สามารถไปเก็บขวดเลือดสี่ขวดเลือดได้แบบง่ายๆเลยเนาะ เพียงแค่เราใส่เครื่องยนต์นะครับ ถ้าไม่ใส่นี่ไม่ถึงนะ แต่ว่าถ้าใส่นี่คือถึงง่ายๆเลยนะครับทุกคน แล้วก็นะครับสมบัติก็คือผมพลิกมั่วนะครับ อืม สมบัติแอปเปิลเป็นสมบัติ combo นะ ผมไม่รู้หรอกว่าคุ้มไหม แต่ว่าเออใช้ใช้ไปนะครับ เพราะว่าวิปปิ้งครีมนี่มันผลิตเยลลี่เยอะด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นสมบัติ combo อีก แล้วก็อีกอันนะครับผมผมคิดว่าดาวตกไม่น่าจะคุ้มนะครับ ถ้าพูดตรงๆ อืม ก็เลยเอาเป็นฟักทองแทนเนาะ ไม่รู้สิอันนี้ อันนี้อย่าไปจริงจังนะครับ อย่างไหนๆมันก็ไม่ได้เรื่องอยู่แล้วเนาะ ก็บอกเลยนะครับว่าตั้งแต่ buff มาไม่ไม่ไม่เคยเห็นตัวนี้เป็นพันหนึ่งแน่นอนในสนามแข่งนะครับ เพราะว่าหนึ่งครับตัวนี้ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อแข่งอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ เป้าหมายชัดเจนครับว่ายังไงก็ลง Breakout นะครับอืมเพราะฉะนั้น ไม่เห็นในสนามแข่งแน่นอนนะครับ จะเห็นเป็นแค่ผลัดสองเท่านั้นแหละนะครับ เนื่องจาก ถ้าให้ผมพูดเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่า mechanic ของสัตว์เลี้ยงของมันครับที่ ใช้เพื่อชุบชีวิตเท่านั้นเนาะอืมแค่นั้นเลยนะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงที่ ไม่ได้ทำคะแนนได้มากมายนะ ถึงแม้ว่าตอนหลังชุบชีวิตเนี่ยมันจะเป็นสัตว์เลี้ยงที่รีดคะแนนไวก็เถอะ แต่ว่า นั่นแหละนะครับ ถ้าเกิดมันเสียเวลาไปเยอะเนาะอืมมันไม่มันไม่คุ้มค่าหรอกนะครับ แถมหลังจากพอผัดหนึ่งแบบชุบเลือดเสร็จใช่ไหมมันก็จะตายเลยนะครับ แล้วผัดสองก็คือเหมือนไม่มี skill สัตว์เลี้ยงให้ไม่แบบเลี้ยงอะไรเลยเนาะก็เลยแบบ เออ มันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ถ้าพูดตามตรงนะ คือเขาน่าจะตั้งใจให้ไป Breakout จริง ๆ แหละนะครับ เพราะว่าเห็นไหมมันมาตั้งแต่แบบห้าหกเดือนแล้วมันยังเป็น top Breakout อยู่เลยนะครับ ยังเป็นตัวละครที่ขาดไม่ได้อยู่เลยใน Breakout นะครับ แต่ว่าในสนามแข่งตั้งแต่ buff มาคือไม่เคยเห็นเลยนะครับ จริง ๆ คุณพนันได้เลยว่าไม่เคยเห็นจริง ๆ นะครับ ไม่เคยติด top board แน่นอนเนาะเพราะว่าตัวมัน mechanic เป็นอย่างนี้นะครับผมแหม่ mechanic อือหืออ่าไม่เชื่อก็ลองดูนะครับเห็นไหมเมื่อกี้ก่อนมันจะชุบมันไม่ใช้ skill ใช่ไหมสัตว์เลี้ยงเนี่ย คือต่อให้ตอนเนี้ยเห็นไหมตอนหลังชุบมันใช้ skill เยอะมากจริง ๆ แบบตลอดเวลามันให้กลีบกุหลาบโรยมาเรื่อยๆเรื่อยๆแบบไม่หยุดอะไรเลยนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่เพียงพอไงอืมมันแบบจะมาทำงานแค่นี้มันก็เอาหน้าไม่ได้นะครับผมต่อให้คะแนนมันจะรัวก็เถอะนะ แล้วพอไอ้ผัดหนึ่งอย่างวิปปิ้งครีมตายเนี่ย แล้วเรียกผัดสองเคฟสตรอเบอรี่มาน้องไอสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็หยุดทำงานเลยนะครับผมก็เลยแบบไม่ work จริงๆนะ คือถึงให้ถึงแม้จะเป็นแค่สัตว์เลี้ยงก็เถอะแต่คุณรู้ไหมครับว่าสัตว์เลี้ยงนี่สำคัญมากนะครับ อีกหนึ่งปัจจัยสี่เลยเนาะเป็นเหมือนแบบปิดทองหลังพระอืม <laughs> ไม่มีสัตว์เลี้ยงนี่คะแนนหายเยอะมากนะครับพูดตรงๆเลยนะครับใครๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะ อุ๊ยอุ๊ยอ๋ออุ๊ยผมบินสูงไปอ่ะอืมน่าจะเสียคะแนนสักสามล้านไหมอืมเมื่อกี้ผมกะดูนะ อืมก็เรียกพันสองสตรอเบอรี่สติ๊กมานะครับ ก็ เออน่าจะไม่ไม่ได้อะไรเนาะเพราะว่าเออเราก็คงไม่เบื่อสตรอเบอรี่สติ๊กกันอยู่แล้วนะครับ น้องก็มาค่อนข้างนานแล้วนะอืมสตรอเบอรี่สติ๊กเนี่ย ผมว่าผมจำได้เลยว่าตอนตอนผมเพิ่งเสียรหัสเก่านี่แหละที่เป็นช่วงเคฟสตรอเบอรี่นะครับ น่าจะประมาณนั้นเนาะเออผมลืมแล้ว ผมก็ลืมแล้วเหมือนกันแต่ว่าน้องก็อายุพอสมควรแล้วเนาะก็นั่นแหละนะครับ คือนี่ขนาดน้องเป็นตัวละครแบบศูนย์ขวดเลือดล่าสุดที่เป็นผัดสองนะเนี่ยนี่คือตัวล่าสุดนะครับ เชื่อไหมตัวที่เก่งที่สุดนะครับ แล้วมันสิบเดือน <laughs> ไม่รู้กี่เดือนอ่ะ น่าจะปีหนึ่งได้ไหมอืมเกือบปีที่แล้วอ่ะอืมผมไม่ผมก็จำ patch ไม่ได้เหมือนกันเนาะคือเขาแบบเออผมก็เข้าใจแหละว่าจังหวะนี้มันไม่ไม่เคยมีมาก่อนเนาะอาจอาจจะมีแต่ว่า ตอนนี้ผมยังไม่เห็นทีนะครับ หลายปีมาแล้วเนาะก็ผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ ที่เขาจะ add ตัวละครสายนี้มาบ้างเนาะถ้าเดี๋ยวอย่าแต่พพยาวานอย่านะอย่ามาเป็นสายนี้นะโกรธนะโกรธจริงงอนจริงเพิ่งเพิ่งปั้นมาหยกๆแล้วถ้าพยาวานเป็นจังหวะนี้ผมแค้นผมบอกเลย อย่านะอย่าอย่าอย่าไปตัวอื่น อย่าตัวนี้ มาสู่ตัวละครสุดท้ายของวันนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวละครอย่าง มูสลาสเบอรี่เนาะก็มูสลาสเบอรี่เป็นตัวละครที่ buff มานานมากนะครับ แบบ โอ้โห นานมากอ่ะ อืม ปี ปีก่อนได้เลยอ่ะ ใช่ไหม ปีก่อนๆแบบ เออ ไม่รู้ ผม ผม นานแล้ว นานแล้ว แต่ว่านะครับ ก็ที่ผมนึกถึงหน้าพี่แกเนี่ย เป็นเพราะว่า Breakout Sugar Tear ล่าสุดเนี่ย มีการใช้พี่แกเป็นผัดสองเว้ย ในเซต epic ล้วน ก็คือเซอร์ไพรส์มาก <laughs> เซอร์ไพรส์มากจริงๆนะครับ แต่ก็ไม่แปลกนะ ตัวละครพี่แกเป็นตัวละครที่มีจุดเด่นเยอะนะ ถ้าพูดตรงๆนะครับ อย่างแรกเลยที่จุดเด่นก็คือพี่แกเป็นตัวซูเปอร์แม่เหล็กนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ซูเปอร์แม่เหล็กแบบตลอดเวลานะ เป็นซูเปอร์แม่เหล็กขณะแทงนะครับทุกคน อืม คือตอนที่แกแทงเนี่ยมันจะดูดทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมีลุงอะไรดูดหมดเลยนะ ตอนพี่แกแทงนะ นะตอนแทงตอน ulti อันนี้ก็เป็นซูเปอร์แม่เหล็กนะครับทุกคน อืม ตอนแทง passive ก็เป็นซูเปอร์แม่เหล็กนะ อืม แล้วอีกอย่างเลยคือพี่แกเป็นตัวละครที่มีความสามารถในการทำระยะทางที่สูงมากนะครับ แบบมากกว่าควายอีกนะ เออ ใช่ไหมอืมผมว่าน่าจะเยอะกว่าควายแหละนะครับ เพราะว่าเทียบจากด่านเนี้ยระยะพี่แกคือไปไกลกว่าควายมาก แล้วแบบไม่ได้ใส่เครื่องยนต์เหมือนกันด้วยไง อืม น่าจะไกลกว่าควายเยอะนะครับ คือเข้าใจแหละตัวมันจุดเด่นเยอะเนาะ ก็เลยน่าจะเอามาเล่น Breakout นะครับ บวกกับด่าน Breakout อันนั้นก็มีลุงเยอะนะครับ ก็เลยเออนั่นแหละนะครับ น่าจะแบบพอชนะความเก่าของพี่แกได้อยู่นะครับ mechanic ของพี่แกเนี่ย ก็ดีไปนะครับที่รหัสใหม่ผมปั้นมูดราสเบอร์รี่ไว้นะครับ ไม่ไม่รู้ตอนไหนเหมือนกันกูไม่เข้าใจเหมือนกันนะ <laughs> ผมก็ลืมไปแล้วว่าผมไปปั้นตอนไหนว่ารหัสนี้ เออมูดร้านเนี่ย ถ้ารหัสเก่ามันพอว่าไงรหัสเก่ามันเล่นนาน แต่ว่าอันนี้มันแบบ หอ ก็ดีไปนะครับที่มูลาเบอร์รี่แกผมปั้นไว้เนาะเพราะว่า Breakout นี้มันก็เล่นเหมือนกันไงเออก็ถือว่าฟรีๆไปนะครับผม ไม่นึกว่าพี่แกจะกลับมามีหน้ามีตาใน Breakout เนาะแต่ว่านั่นแหละนะครับพี่แกก็เป็นตัวละครที่ โดดเด่นมากพอสมควรเนาะต่อให้จะไม่ใช่สายเฉพาะ แต่ว่า ไอการอะไรของพี่แกเนี่ยค่อนข้างจะเด่นกว่าตัวอื่นมากนะครับยิ่งเรื่องระยะทางคือโคตรสุดนะตัวเนี้ยคือสุดยอดมากๆเลยเนาะ อันนี้ก็ต้องยอมรับความว่าเป็นจุดแข็งของพี่แกจริงๆนะครับ อืม ผมยังเห็นว่าแบบบางคนบางช่องแบบยังแนะนำ alternative เป็นตัวนี้อยู่เลยนะเออ แบบยังจะมีอยู่นะ <laughs> ระยะพี่แกน่าจะแบบพอพอไซบอกเลยไหมอืมผมไม่รู้นะครับอืมอันนี้ไม่รู้นะ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ อ่าเอาง่ายก็คือจุดเด่นมันหนานั่นเองนะครับผม อ่าเดี๋ยวทุกคนดูเลยว่าแบบเนี่ยผมไม่ใส่เครื่องยนต์ซักแตดนะครับ ใส่เป็นสาย speed อย่างเดียวเห็นไหม เลือดเหลือมากแล้วมาเก็บขวดเลือดขวดที่สี่ได้แล้วนะครับโหระยะแม่งโคตรเวอร์นะครับผม แล้วก็ candy ของพี่แกนี่ต้องรีบใช้เร็วๆนะ เพราะว่าถ้าเกิดเหมือนแบบใช้ช้าไปอะไรงี้ มันจะทำให้แบบ reload stack ไม่ทันเนาะอารมณ์เหมือนครีมเฟอร์เรสนั่นแหละนะครับอืม ต้องรีบใช้เนาะแบบมาปุ๊บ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 นะครับ จริงๆนี่จริง ๆ สามารถใช้คู่กับลูกไฟได้แล้วจะดีกว่ามากนะครับ แต่ว่าด้วยความที่แบบ หลาย ๆ จุดผมลืมไง แล้วด้วยความที่พี่แกมันถึงอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าแบบ นั่นแหละนะครับ เออผมไม่อยากไปซีเรียสอะไรมากเนาะไม่อยากจะไปเล่นใหม่นะครับเออไหนๆตัวมันก็ ไม่รอดอยู่แล้วนะครับ อืมอ่าไม่รอดไม่เชื่อ ไม่เชื่อว่าไม่รอดดูคะแนน ขอโทษสำหรับคำหยาบครับ เดี๋ยวค่อยไปเบลอร์ตอนตัดเนาะอืมผมนั่นแหละนะครับ ชอบอันนั้นอยู่แล้วนะครับ ชอบหลุดอยู่แล้ว โอเคนะครับ ก็เรียกผัดสองเป็น <laughs> หน้าเดิมมาเนาะจริง ๆ เหมือนผมจำได้นะครับว่าไดโนเสาร์โคเบอรี่หรือไม่ก็พี่เอลเดอร์เบอรี่เนี่ย จริง ๆ ก็ไปเล่นแบบนี้ได้นะ แต่ว่าด้วยความที่ตัวนี้เก่งที่สุดไงเออก็เลยแบบ อ่ะจัดมานะครับหมื่นเพชรเนาะ <laughs> เออไหนๆก็เพชรเก็บค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ แต่จริง ๆ มันก็ถ้าเป็นคนธรรมดาอย่าไปทำนะครับอืมถ้าไม่ได้เป็นแบบยูทูบเบอร์เหมือนผมเนี่ยก็อย่านะเออไม่คุ้มจริงๆนะครับอืมผมปั้นมาเพื่อคอนเทนต์ล้วนๆเลยเนาะตัวเนี้ยเออจริงจริงจริงอันนี้ต้องยอมรับนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องดีเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอีกสองวันก็อัปเดตแล้วนะครับ แล้วมึงยังมาใช้เพชรมั่วแบบนี้อีกนะเออ อันนี้คือ <laughs> ไม่ดีนะครับ ไม่ดีไม่ดีไม่ดี เห็นว่ามันเป็นเกมแต่ว่าถ้าเป็นอย่างพวกเรามันก็ต้องแบบ manage การจับจ่ายบ้างเนาะเออไม่แบบจ่ายมั่วมันก็ไม่ดีอ่ะเดี๋ยวเมื่อกี้ผมเผลอเตะเก้าอี้ใช่ไหมเออน่าจะใช่ครับ ไม่รู้เสียงเข้าไหมเนาะน่าจะเข้าแหละนะครับ โอเค ก็ดูคะแนนนะครับ เห็นไหมห่างแบบเซตล่าสุด ไม่ใช่เซตล่าสุดเซตสูงสุดประมาณร้อยห้าสิบร้อยสี่สิบอู้นี่อ๋อคืออ๋อสัตว์เลี้ยงมันให้เลือดทันพอดีเนาะก็เลยได้เดินต่อมาเก็บอันนั้นเนาะเออก็ช่วยหน่อยนะครับอืมประมาณร้อยสี่สิบล้านนะครับห่าง
くるりん。
อ่าเป็นไงกันบ้างครับ คือจริงๆเนี่ยผมกะจะเล่นแค่น้องควายอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าไม่ได้ไงไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมันเสียชื่อนะครับ อืม ก็เลยจัดไปอีกสองตัวนะครับ แต่ว่าอีกสองตัวหลังนี้ค่อนข้างจะแบบสนองนิดนะ <laughs> ผมก็อยากจะสนุกบ้างนะครับเออเล่นคุกกี้รันทุกวันวันละยี่สิบห้าชั่วโมงขอพักบ้างนะครับ อืมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่ดูถึงจุดนี้มากๆนะครับ โดยรวมเซตควายก็เป็นเซตที่ดีนะครับ ถึงจะได้แค่ B บวกก็เถอะแต่ว่าเออเคฟสตรอเบอรี่มันตึงเกินไงอย่าไปนับนะครับ เออ ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยเนาะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม